โอ๊ย
เฮ้ย เดซี่
นี่ไอ้โบ แม่แกไม่ได้มัดแกไว้หรือไงฮะถึงออกมาเตะขวดใส่หัวคนอื่นเนี่ย
อ๋อนั่นหัวก็นึกว่าถังขยะ
นี่นาย
มาดิ
ฝ่ายก็เถอะ นี่นายตามฉันมาถึงนี่เลยเหรอไอ้โบ
ใครตามเธอมาฉันมาสมัครงานต่างหาก
นายนี่นะมาสมัครงาน ก็ไปเฝ้าบ้านไป
โอ้
คนต่อไปขอเชิญคุณซีค่ะ
แม่สุดแสนจะปากดี คนหล่อเซ็ง
เฮ้ย ทำไมนายถึงตามหลอกหลอนฉันทุกที่เลยเนี่ยบ้านก็ใกล้กันเรียนที่เดียวกันตอนนี้มาทำงานบริษัทเดียวกันอีก โคตรสวยเลย
แหมใครอยากอยู่กับเธอตายแหละ
อะไรไม่ได้ถามไม่ต้องตอบเหม็นเหม็นขี้หน้าเว้ย
อะไร จ้าแม่สุดแสนจะปากดี
นี่พวกเธอสองคน เดี๋ยวช่วยกันทำโปรเจกต์นี้ให้พี่หน่อยนะ พี่รีบมาก
ค่ะ
ครับ
อันนี้สวยเอานี้เอานี้
ผมสวยตรงไหนเนี่ยอันนี้สวยกว่าเนี่ยอันนี้สวยกว่า
ก็บอกว่าอันนี้สวยเอาอันนี้ไง
อันนี้สวยกว่าสวยตรงไหน
มันสวยได้ไง ใช้อะไรมองเนี่ยใช้ตาตุ่มมองปะเนี่ยก็บอกว่าอันนี้มันสวยกว่าเนี่ยเห็นมันสวยกว่าเยอะเลย
อะไร จ้าแม่คนสุดแสนจะปากดี
นี่ อะไรกันเนี่ยทั้งสองคนทะเลาะกันทุกวันระวังจะชอบกันนะ
โอ้ให้ผมชอบเจนนี่เนี่ยนะยอมตัวดีกว่าค่ะ แซวแซว
ตั้งแต่มีพรบคุ้มครองสัตว์นี้ปากดีขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้ โห ปากดีเหลือเกินนะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ติดเป็นผู้หญิงเนี่ยซัดไปเลยเนี่ยมาดิ
แน่จริงแกก็ไปใส่กระโปรงมาตบกับฉันเลยไปใส่มาไปใส่มาเลย
โอ้จ้าแม่สุดแสนจะปากดี
เอานี่อันนี้สวย
เทสต่ำมากเอานี้เนี่ยอันนี้ดีกว่า <coughs> ยายซีนี่ยายซีถ้าไม่ติดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะเตะให้คว่ำเลยเนี่ยไม่คนสุดแสนจะปากดีเนี่ย สาธุ ขอให้ยายซีโดนเหมือนผมด้วยเถิด
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยทำไมฉันมาอยู่ในร่างไอ้โบ้ได้อะ เฮ้ย เอาร่างฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาร่างฉันคืนมาเดี๋ยว้นี
โอ ย้ คิดจุดเนี่ยโอ้ยทำไมฉันต้องมาอยู่ร่างผู้หญิงอย่างเธอด้วยเนี่ย แล้วฉันจะไปหาน้องไมค์กับน้องแอนยังไงเนี่ย โอ้ยเซ็งเลย ไอเราก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เฮ้ยอย่าร้อง มันน่าเกลียด
เธอนั่นแหละน่าเกลียดเนี่ย ฉันต้องมาติดในร่างกันเนี่ยเพราะเธอเลย
สุดแสนจะปาก เอาเงี้ย
นี่ มาบ้านฉันมีอะไรยะ โอ้โหแล้วดูสิ นอนเสมือนเป็นบ้านตัวเองเลยนะ
นี่ก็บ้านฉันป้า เฮ้ย นี่แต่งตัวอะไรเนี่ย นี่เธอกล้าเอาล่าหล่อเหลาของฉันไปใส่กระโปรงกันเหรอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยจบกันความหล่อเหลาของฉัน
นี่เธออย่าเวอร์ไปป่ะเนี่ยออกจะน่ารักจะตายเธอดูสิ ไปถ้าไม่มีอะไรก็รีบกลับบ้านไปได้ละป่ะ แล้วก็ อย่าทำอะไรบ้านของฉันนะข้าวของห้ามแตะเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะเจอดี
นายจะทำอะไรฉันได้
นี่
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันอย่าใช้ความรุนแรงเลยเนาะ กลับก่อนเนาะ
ไป รีบกลับได้ละ ทำอะไรของเธอเนี่ย
แน่ใจนะเอามือตีเนี่ย
อ้าวไอซี ทำไมวันนี้ดูสนิทกันแปลกๆอ่ะ
ใครสนิทนะ
อะไรวะเนี่ย เออสิ แกกับไอเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ แกว่าไอเป็นปะ
เป็นคนหล่อเหรอ
สาระเอาดีๆฉันว่าไออะชอบผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิง
ทำไมเธอคิดอย่างนั้นน่ะไออะออกจากแมนทั้งแท่ง
มันไม่ใช่อ่ะฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ตอนฉันแต่งหน้าไอรู้จักเครื่องสำอางมากกว่าฉันอีกแถมยังสอนฉันแต่งหน้าอีกอ่ะแถมยังชมว่าฉันสวยอีกด้วย ฉันว่าไอเป็นแน่ๆ
สิ งามไส้ ฉันว่าเธอคิดมากเกินไป มาทำงานต่อดีกว่าลูกยังไม่เสร็จ
นี่สิ ทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันจะเสียงดังทำไมทำงานอยู่เนี่ย โอ้ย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 เบาเบาเบาโอ้ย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  โอ้ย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 
เลย
โอ้ยเจ็บนะเว้ย
นี่เธอกล้าเอาร่างฉันไปลวนลามผู้หญิงอีกงั้นเหรอ สารเลวจริงๆไอ้โรคจิต
เฮ้ยด่าเวอร์ไปปะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ที่นายอ่ะแอร์เขาสงสัยนะว่านายเป็นตุ๊ด นายทำให้ฉันดูแย่นะก็ถือว่าเจ๊ากันแล้วกัน
ถ้าฉันเห็นเธอเอาร่างฉันไปลวนลามผู้หญิงอื่นอีก โดนแน่ มันได้กลายเป็นตุ๊ดสมใจ
อะไรปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือด ปรากฏการณ์สลับร่างในคืนพระจันทร์สีเลือด ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 1,000 ปีทุกวันที่9เดือน9ทุกวันที่9เดือน9และนับไปอีก14วัน จะเกิดปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งแต่ถ้าใครไม่สลับร่างกลับในวันนี้จะต้องรออีก 1,000 ปี วันนี้ครบ14วันแล้วนี่หว่าเราจะได้สลับร่างคืนแล้วเหรอนี่การนะ วันนี้มานอนด้วยกัน
นี่เจอลูกจิตปะเนี่ยบ้าเหรอเนี่ยโรคจิตปะเนี่ย
คิดอะไรของเธอเนี่ยฮะฉันอะไปเจอเรื่องสลับร่างมาเขาบอกว่าวันเนี้ยถ้าเรานอนด้วยกันเราก็จะสลับร่างกลับคืนมา
จริงเหรองั้นฉันจะได้ออกจากร่างโน่นของเธอแล้วเลย
เฮ้ยพูดจาให้มันดีๆหน่อย รีบนอนแล้วแหละจะได้สลับร่างเร็วๆ อะไรอะ เฮ้ย นี่ฉันสลับร่างกลับคืนมาแล้วเหรอเนี่ย
ลูกพ่อ ยังอยู่ ลูกพ่อ
อีโรคจิต